สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ โอเค part คนโสดนะคะ ของชาวเมษจะเป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์นะคะ เจ็ดถ้วย Devil นะคะ เจ็ดดาบนะคะ แปดดาบ แล้วก็ Page of Swords นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคนโสดนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ โอเค ในเรื่องราวความรักของคุณนะคะ มองว่าจะมีคนเข้ามาเนี่ยมากกว่าหนึ่งคน และหนึ่งในนั้นให้เราระมัดระวังเกี่ยวกับคนที่อาจจะมีพันธะอยู่แล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้ว มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะเข้ามาในลักษณะของการฉาบฉวยนะคะ หวังผลประโยชน์บางอย่างจากคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ มันไม่มีความจริงใจอ่ะ พูดง่ายๆว่าไม่ได้เข้ามาในลักษณะของความจริงใจนะคะ และในส่วนตัวของคุณเองนั้นก็ดูเหมือนจะมีใครที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ คิดถึงนึกถึงแอบรู้สึกยังส่องอยากรู้เรื่องราวของคนคนนั้นนะคะ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยใจออกไปนะคะ ยังมีกำแพงอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ มีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างกังวลด้วยนะ กับใครที่จะเข้ามาคุณค่อนข้างเลือกนะคะ ค่อนข้างเลือกเลย แต่ขออย่างเดียวก็คืออย่าเลือกผิดก็พอสำหรับ ใครที่อยากจะเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาเนาะ โอเค ส่วนคนที่มีอิทธิพลต่อใจของคุณนะคะ ที่ยังคิดถึง <coughs> คิดถึงหรือรู้สึกคนคนนั้นเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Judgment นะคะ ห้าไม้เท้า High Priestess นะคะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ King of Pentacles ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่น นะคะ หรือมีอิทธิพล ต่อคุณนะคะ คนคนนี้ก็คือชาว เอ่อ มังกร พฤษภ หรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สถานการณ์ความรักของเขานะคะ ดูเหมือนจะมีคนคุยหรือมีคนในใจเหมือนกัน แต่สถานการณ์ความรักเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายนิดหนึ่งนะคะ ด้วยอาจจะมีตัวเลือกนะคะที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ สับสนในใจคนนี้หรือคนนั้นหรือคนไหนยังไงดีนะคะ คืออาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะทำให้เขาทั้งสับสนแล้วก็หงุดหงิดใจขึ้นมาบ้างนะคะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยเหมือนจะประคับประคองหรือว่า เอ่อจัดการกับสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีนะคะ ต่อไปขอขยายความนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเพิ่มเติมนะ ในฝั่งคุณนะคะ คุณเชิดนะคะ มือที่สามเห็นไหม คนที่เข้ามาจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายไปเป็นมือที่สามนะคะ หรือเข้ามาในลักษณะที่เอ่อ มีใครอยู่แล้วอ่ะ อืม เข้ามาในลักษณะฉาบฉวยงั้นให้ระมัดระวังมากๆนะคะ จินตนาการนะ เหมือนตัวคุณเองก็น่าจะมีใครที่ อย่างที่บอกนะ เจ็ดถ้วยนะคะ จินตนาการหรือความคิดความรู้สึกที่เราเนี่ย คิดถึงใครบางคนที่อยู่ในใจนะคะ อย่างที่บอกคนใหม่ เปิดใจได้ไหม เปิดใจได้แต่เลือกดีๆ คัดสรรดีๆ เพราะว่า จะมีคนที่เข้ามานะคะ ด้วยคำพูดหวานล้อมหวานๆต่างๆ อาจจะทำให้คุณเข้าไปติดอยู่กับกับดักตรงนั้นได้นะคะ อ่ะ โอเค ต่อไป ฟังคนในใจคุณนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะ คลำทางนะคะ ประทานพร promise นะคะ คำสัญญาริเริ่ม อยากจะริเริ่มความรักกับใครแบบจริงๆจังๆนะคะ แต่เขาคืออย่างที่บอกว่ามีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคน หรือมีคนในใจที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ ยังคลำทางยังหาทางออกอยู่ว่าจะคนไหนยังไง จะไปทางไหนอะไรยังไงดีนะคะ แต่โดยรวมมองว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีกับการจัดการที่มัน เออดูอาจจะดูหงุดหงิดหรือจะดูแบบสับสนอะไรต่างๆนะคะ ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีใน เอ่อ วันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ คนคนนี้คิดและรู้สึกยังไง เก้าถ้วยนะคะ Queen of Swords นะคะ Page of Pentacles สามไม้เท้านะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles มองว่า เอ่อ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย เขาจะ move on ไปแล้ว หรือถ้าเป็นคนในใจคุณนะคะ ที่คุณแอบรักแอบชอบเขา มองว่าตัวเขานั้นยังมีคิดถึงคุณบ้าง แต่ ก็อยากที่จะโฟกัสไปในเรื่องของการเดินหน้านะคะ แล้วก็ทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง หรือทิ้งตัวคุณเอาไว้ข้างหลัง หรือมองว่า คิดถึงแต่ยังไม่ได้สนใจหรือใส่ใจขนาดนั้นนะคะ อาจจะมีเรื่องราวบางอย่าง ประเด็นบางอย่างระหว่างคุณกับเขามาก่อนหน้านี้ นะคะ อืม มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า ฉันยังไม่ ยังไม่อยากหันไป ยังไม่อยากไปแบบโฟกัสหรือสนใจอะไรในฝั่งของคุณมากมายนะคะ แต่มองแล้วนะ น่าจะเป็นลักษณะของไม่ใช่คนเก่าหรอก แต่ว่าเป็น คน เอ่อ ที่บางคนที่แบบ แอบชอบนะ แอบรักแอบชอบใครบางคนอยู่มากกว่านะ ส่วนตัวคุณนะคะ เจ็ดถ้วยนะ ยังคิดถึงเขาคิดอยู่มากมายเลยว่าแบบเขาจะเป็นยังไงบ้าง เขาจะคิดยังไง เขาจะรู้สึกยังไงการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ แอบส่องแอบดูนะคะ เขาอยู่ห่างๆ แต่ก็รู้สึกได้แหละว่าตัวคุณเองก็พยายามที่จะ ไม่ ไม่แบบชัดอะไรออกไปเยอะนะคะ มีการแบบ วางท่านิดนึงนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีกำแพงหน่อยๆเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ โอเค ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุปคนโสดนะคะ Queen of Swords นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ Ace of Cups มองว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย สามารถที่จะ ศึกษากันได้ไหม มีการพูดคุยกันไหมได้ไหม ได้นะคะ แต่ก็ต้องระวังดีๆนะคะ อย่าเลือกคนผิดก็พอ เพราะในที่นี้บอกแล้วนะว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสจะเจอคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ คนที่เข้ามาฉาบฉวยก็มี คนที่โอเค พอจะไปได้ก็มีนะคะ คุณค่อนข้างที่จะ shine นะคะ ในเดือน อ่า ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ นี้นะคะ มีเสน่ห์โดดเด่นนะ This could be the one calling in your soulmate นะคะ แล้วก็ reconciliation นะคะ บางคนที่เป็นคนรักเก่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาจากการอธิษฐานขอพรของคุณนะคะ และเป็นคนที่ใช่นะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักเก่าของคุณที่เลิกลากันไปแล้ว หรือว่าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นคนที่เคยรู้สึกดีๆต่อกันมาในอดีตนะคะ อดีตชาติต่างๆนะคะ แล้วก็ได้กลับมาเจอกันในชาตินี้นั่นเองนะคะ คงจะเป็นคนที่ใช่ที่สามารถที่จะ ดำเนินหน้าต่อไปได้ หรือมีการพูดคุยกันได้นะคะ แต่สำคัญคือเลือกให้ดีก็พอเนาะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย และขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะคะ ให้ได้สมหวังนะคะ ตามปรารถนาตามใจที่คุณต้องการกับคนที่คุณรักคุณชอบนั่นเองนะคะ ถ้าส่วนไหนที่ไม่ดีนะคะ ก็ขอให้กลับกลายเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็ คนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักในฝั่งคุณนะ หกไม้เท้านะคะ ไพ่เดทนะคะ สองเหรียญนะคะ Hermit แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่น นะคะ มังกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ บางคนอาจจะ เอ่อ ผูกพันอยู่กับ คนที่เคยจบกันไปแล้วนะคะ เคยเลิกลากันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ได้วนกลับมาพูดคุย แต่สถานการณ์ก็ยังคงไม่ชัดเจนนะคะ จะด้วยเรื่องของตัวคุณนะคะ อาจจะมีตัวเลือกที่มากกว่าหนึ่งคนนะคะ แต่ใจของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะ คือคนที่จบไปอ่ะค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อใจของคุณนะคะ ซึ่งเป็นชาวธาตุดินนะเด่นมากๆเลยนะคะ ในที่นี้ อืม ส่วนสถานการณ์ความรักนะคะ ในฝั่งคนคุยปัจจุบันของคุณ เอาคนไหนดี เอาคนที่เด่นที่สุดแล้วกันนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะ The World เขามีการเริ่มต้นใหม่และตัวเขาดูเหมือนจะ อืม ยุ่งยุ่งนะ ไม่ได้โฟกัสที่ตัวคุณซะทีเดียวนะคะ หรือมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า เขายังไม่พร้อมจะคุย เขาไม่อยากจะสนใจ หรือไม่อยากจะมอง เพราะว่าอาจจะรู้สึกถึงความสับสนนะคะ ในใจ มีกำแพง มีสิ่งที่สับสนในใจ มีสิ่งที่รู้สึกว่า เออ คุณต้องการอะไรจากเขา คุณต้องการยังไงจากเขาต่างๆ แต่ก็ฝั่งคุณก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเขาได้มากพอที่เขาอยากที่จะให้ความสนใจ กับคุณขนาดนั้นเหมือนกันน่ะนะคะ ขอขยายความนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณกับเขานิดนึงนะ ความทรงจำนะ ในฝั่งคุณค่อนข้างที่จะมีความทรงจำกับเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ การผจญภัยการได้ใช้ เคยได้ใช้เวลาต่างๆร่วมกันนะคะ การพูดคุยจะด้วยเวลาอันสั้นหรืออันนานก็ตามใดๆก็คือ มันเป็น ฟีลลิ่งที่ ที่ดีแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้มันดำเนินต่อไปนะคะ กับคนคนนี้นะ อืม แต่นั่นแหละคุณก็มีตัวเลือกในประเด็นนะคะ ส่วนฝั่งเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง โชคลาภ ให้ความรู้นะคะ ดูแล Imagine อ่า <coughs> Imagination Care Coach นะคะ โอเค สถานการณ์เพิ่มเติมในความรักฝั่งเขาก็คือ ไพ่ก็คือโชคดีเนาะ ไพ่ของโชคลาภนะ อาจจะถ้าไม่ใช่แบบเรื่องความรักก็คงจะเป็นแบบมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆบางอย่างนะคะ ไพ่ของลอตเตอรี่ขึ้นมานะคะ โอเค การให้ความรู้เขารู้สึกว่าความทรงจำที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขานะคะ การพูดคุยต่างๆ การ เอ่อ เคยได้คุยกันต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่มีระหว่างคุณกับเขาอะ คุณมองว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีเนาะ เป็นความทรงจำที่แบบคุณระลึกถึงแล้วคุณรู้สึกว่า เออ มันก็มีช่วงเวลาที่คุณมีความสุข แต่ฝั่งเขาเขามองว่ามันเป็น เป็นบทเรียนหนึ่งนะคะ เป็นบทเรียนหนึ่ง เขาต้องการการดูแลที่ ที่มันจะ make sure ได้ว่าคุณต้องการอะไรจากเขา คือพูดง่ายๆว่าเขาต้องการความชัดเจน เขาไม่อยากอยากที่จะอยู่ในสิ่งที่มันเป็นความมโนหรือจินตนาการไปเองฝ่ายเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง สี่ดาบ The Star Judgment เขารู้สึกว่าดีนะ มันได้มีการแบบพูดคุยหรือได้ข่าวสารบางอย่างจากคุณ แต่แน่นอนว่าเขาต้องการความชัดเจนจากคุณนะคะ เขาชอบคุณไหม เขาชอบคุณนะ แต่เขาพยายามวางตัวนิ่งๆนะคะ วางตัวนิ่งๆ ไม่ ไม่กระตกกระตากหรือให้คุณได้รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่มากมาย แต่เขากำลังวางแผนหรือคิดอยู่นะคะ ว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่กันแน่ คุณต้องการอะไรบางอย่างจากเขาอยู่กันแน่นะคะ ต่อไป คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง สิบดาบ บางทีก็เจ็บปวดใจเหมือนกันนะ กับการที่เขาไม่ค่อยสนใจใส่ใจคุณอะแอบนอยนิดนึงว่าแบบ หรือเขาไม่ต้องการเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ในใจของคุณน่ะ ประเด็นก็คือ คุณยัง คุณยังไม่พร้อมจะคอมมิตเมนต์กับเขาอะ คุณก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้ คือคุณต้องการที่จะพูดคุยกับเขา ต้องการความรู้สึกดีๆต่อกันน่ะ แต่ในขณะเดียวกันที่เขาต้องการความชัดเจนเนี่ย คุณก็ไม่สามารถให้ได้ นึกออกไหม อืม ต่อไปนะคะ บทสรุป บทสรุปนะคะ สามถ้วย King of Cup นะคะ The Moon แล้วก็ห้าไม้เท้า อืม นั่นแหละ เป็นเรื่องที่คุณอาจจะต้องมีการพูดคุยเคลียร์ใจกันกับเขาหรือบางอย่างที่ ที่มันยังคลุมเครือในสิ่งที่เขาต้องการ และก็ประเด็นที่ ที่เป็นปัญหาของความสัมพันธ์ก็คือความต้องการของคุณกับความต้องการของเขาที่มันไม่ตรงกัน มองว่าปลายเดือนอาจจะมีในเรื่องของ เอ่อ ปากเสียงเล็กๆน้อยๆ หรือสิ่งที่ทำให้ มันขุ่นข้องหมองใจกันระหว่างคุณกับคนคุยของคุณนะคะ ให้ความรักล่ะคะว่าไง Romantic Feeling นะคะ นี่ไง อาจจะเป็นเพราะว่า attraction นะคะ ของคุณกับคนคุยคุณเนี่ย คนเนี้ย คนที่เป็นประเด็นคนเนี้ย อาจจะ คุณชอบเขาก็จริง แต่มันยังไม่ถึงขั้นรักก็ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณยังไม่พร้อมที่จะ อยากจะชัดเจนกับเขา หรือยังไม่พร้อมที่จะ ไปในอีกขั้นหนึ่งของระดับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ในสถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ ห้าถ้วย หกดาบ สี่ไม้เท้านะคะ Strength แล้วก็ห้าดาบ อืม ดูเหมือนความสัมพันธ์ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ สามวันดี สี่วันไข้ เรื่องราวที่ผิดใจกันหรือมีอาการงอนอาการนอยนะคะ ห่างเหิน อาจจะมีความเงียบนะคะ มีความห่างเกิดขึ้น แต่ในช่วงของประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะคะ จะเริ่มดีขึ้นละ นะคะ เริ่มดีขึ้นแล้ว เริ่มมีการมาปรับ ความเข้าใจปรับใจกันนะคะ แต่หลังจากนั้นเราจะรู้สึกว่า ด้วยความเป็นเมษอะเนาะ ด้วยความเป็นไฟอะ เราจะรู้สึกเหมือนแบบพลังงานเราค่อนข้างจะเยอะ หลังจากนั้นอาจจะมีการแบบแข็งนะคะ มีเงื่อนไขมีบางอย่าง ซึ่งมองว่าในฝั่งของคนรักเนี่ยจะยัง รู้สึกว่า เออ มันไม่ ไม่ใช่จังหวะที่ ที่จะต้องมา มาแข็งใส่หรือเปล่า หรือมาพยายาม control ในตัวเขา แบบ แบบที่ ที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้ช่วงปลายเดือนเนี่ย มีเกณฑ์นะคะ ที่อาจจะมีการทะเลาะกัน หรือมีในส่วนที่ทำให้ห่างของความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้อีกรอบ อย่างที่บอก สามวันดี สี่วันไข้นะคะ นิดนึง ส่วนคนรักของคุณสถานการณ์ความรักเป็นยังไงนะคะ เก้าเหรียญ แปดดาบ หกเหรียญนะคะ แปดถ้วย แล้วก็แปดเหรียญ อืม เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มัน มันมีความกังวลใจค่อนข้างเยอะในฝั่งเขา จะก้าวออกมา ก็ยังไม่อยากจะก้าวออกมา แต่จะอยู่ต่อก็ไม่ค่อยจะมีความสุข เขารู้สึกว่ามันจะต้อง balance ความสัมพันธ์กันนิดนึง ตัวเขาก็พยายามที่จะ balance ความสัมพันธ์นะ แต่เนี่ยการที่คุณพยายามที่จะแข็ง พยายามที่จะ control เขาอะ มันทำให้เขารู้สึก เขาไม่โอเคนะคะ เขาไม่โอเค ไม่อยากยอมรับในเงื่อนไข ไม่อยากที่จะต้องถูก control หรือ อ่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์มัน มัน balance อะเนาะ ไม่ใช่ใคร control ใคร แต่มันเป็นการที่พบกันครึ่งทางมากกว่านะคะ ส่วนการขยายนะคะ สถานการณ์เพิ่มเติมในฝั่งคุณกับเขานะคะ แก้วตาดวงใจ ภัยธรรมชาตินะคะ หุ่นเชิดเห็นไหม การที่คุณพยายามที่จะ control เขาเนาะ เนี่ยคุณใสนะ พยายามที่จะ control ความสัมพันธ์ในช่วงของ เอ่อ กลางๆไตรมาสประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้นะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นในลักษณะนี้ นะคะ แต่ยังไงคือคุณก็รักเขาแหละ ยิ่งรัก ยิ่งเจอกับความสัมพันธ์ที่มัน มันเปราะบางอะเรายิ่งพยายามจะ control แต่วิธีการ control อาจจะ เป็นวิธีที่มันก็มีหลากหลายวิธีในการ control นะ แต่วิธีที่ ไพ่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็น ด้านลบนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นพลังงานด้านลบนิดหนึ่ง ส่วนฝั่งเขานะคะเจ็ด โจรกรรมนะคะคำสัญญาป่วย แล้วก็ยานพาหนะ อืม การป่วยในสถานการณ์นี้อาจจะไม่ใช่ในเรื่องของสุขภาพของกาย แต่เป็นสุขภาพใจ นะคะ เหนื่อยใจในความสัมพันธ์ แต่เพราะว่าคุณเป็นไพ่แก้วตาดวงใจของเขาเป็นไพ่ของคำสัญญา เอาว่าต่างคนต่างก็รักกันแหละ แต่ปัญหาก็คือ เรื่องของการจัดการสถานการณ์ นะคะ ในฝั่งคุณที่พยายาม control พยายามที่จะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆ หรือควบคุมเขา แต่ตัวเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเคนะคะ มันเป็นการป่วย ป่วยใจเนาะ ป่วยใจ เหนื่อยใจหรืออกเหนื่อยใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้าง เจ็ดไม้เท้านะคะ Chariot Nine of Pentacles Magician เขาพยายามที่จะทำเต็มที่แล้วนะ ในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ นะคะ เขาก็อยากให้คุณได้รู้ว่าสไตล์เขาก็เป็นแบบเนี้ย บุคลิกเขาเป็นแบบนี้ สไตล์เขามันเป็นแบบนี้ อาจจะดูเจ้าชู้ หรืออาจจะดูแบบ นะ กรุ้มกริ่มไปบ้าง แต่จริงๆแล้วเขาก็มีแค่คุณนั่นแหละ ไม่ได้ ไม่ได้ คือไม่ได้อะไรที่มันทำให้คุณแบบกังวลไปได้เลยอ่ะ อืม และเขาก็รู้สึกได้ว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะคุยยากในช่วงของ เอ่อ กลางๆนะคะ กลางๆของไตรมาสประมาณ ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยที่จะมีปัญหากันอะนะคะ คุยยาก คุยกันแล้วมันไม่ลงรอย คุยกันแล้ว เขารู้สึกว่าคุณมีกำแพง มีความคิดเป็นของตัวเองสูง แล้วก็ไม่ค่อยจะรับฟังเขาเท่าไหร่ ในปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ อืม ฝั่งคุณล่ะคะ รู้สึกยังไง ห้าไม้เท้า รู้สึกว่าทำไมเขาไม่ได้ดั่งใจเราเลยอ่ะ อืม มีแต่ทำให้เราคิดมากกังวล ทำไมไม่ทำให้เราสบายใจในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เรามีความเป็น King of Wands อะ อืม นะคะ แล้วคุณเป็นราศีธาตุไฟนะ ราศีเมษนะคะ ก็มีความเป็น King สูง มีความของการควบคุมค่อนข้างจะสูงเลย เรื่องของอารมณ์นะคะ อืม เวลาที่เขาแบบใช้ชีวิตหรือใช้เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับสังคมของเขา มันยิ่งทำให้คุณคิดมากแล้วก็กังวลว่ามันจะเป็นในเรื่องของบุคคลที่สามหรือเปล่านะคะ โน่นนั่นนี่นะคะ ขอดูข้อความจากเขานิดนึง ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ฉันรู้นะว่าฉันทำให้แบบคุณเสียใจมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะสร้างความไม่สบายใจ หรือสร้างความไม่ไว้วางใจให้คุณก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขาก็เป็นห่วงคุณอยู่นะคะ เขาก็ดูคุณอยู่เหมือนกัน แต่แค่การแสดงออกอะ มันอาจจะไม่ได้ตรงตัวเท่านั้นเองนะคะ โอเค ต่อไป บทสรุปนะ บทสรุปนะคะ คนมีคู่ ห้าดาบ ความห่างเหิน การผ่านช่วงเวลาที่มันเจ็บปวดทั้งคู่นะคะ มีโอกาสที่จะหันหลังกันนะคะ เรื่องจากการสื่อสารหรือการพยายามควบคุม คอนโทรล นั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะ นอกจากอารมณ์แล้วนะคะ ก็ต้องทำตัวเองให้นิ่งๆ ไม่ว่าจะคลื่นเนี่ย คลื่นมันจะมารุนแรงแค่ไหน ถ้าใจเรานิ่งรับกับตรงนี้ได้ ก็มองว่าจะผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ในความรักความเชื่อใจนะ Pay attention to the red flags นะคะ ก็คือสัญญาณเตือนนะ การทำนายตรงนี้นะคะ ก็อย่าเอาไปแบบกังวลหรือคิดมากแค่มองว่าเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ถือว่าสิ่งนี้ก็เป็นการเตือนอย่างเช่น ให้เราได้มีใจที่นิ่งขึ้นใจที่เย็นขึ้น และความสัมพันธ์นี้จะกลับมาปลอดภัยหรือเซฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ความเชื่อใจก็จะสามารถที่จะอย่างน้อยมันอาจจะไม่ได้กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็กระเตื้องไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คลิปของเมษก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ